ต้องทำไงก่อน share screen
ท่าน share screen ด้วย share screen ก่อน
share screen ถ้าแชร์สองมันจะเห็นหมดไหมเนี่ย
ลองเลยไม่เป็นไรเรา หรือว่าโอ้ยผมยังไม่ stop ใช่ไหม ท่านเข้ามาแล้ว
มันเป็นหน้าจอคือผมก็ยังไม่เคยไลฟ์นะครับก็เลย
นั่นแหละเอาสดๆเลย
เดี๋ยว
แจ้งเกิดหรือแจ้งดับก็เอาตามนี้เลย <laughs>
<laughs> เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนก็แล้วกัน เลือกเป็น
เหมือนเราเป็นลูกเสือนั่นแหละ อย่าให้แต่หัวหน้าลูกเสือคนเดียวก็สลับกันบ้างหัวหน้าห้องก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้อง ผูกขาดหรอก สลับกันเป็น
<laughs> ไม่ผมก็ยังไม่เคยไลฟ์ไง
นั่นแหละ
ว่าเวลาทำอะไรเงี้ยมันก็เลย ไม่ค่อยถนัด
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
มือใหม่นะครับ <laughs> อ่ะ อันดับแรกนะครับพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอเค ตอนนี้เราอยากจะแจ้งห้องไลน์นะครับเราก็จะ
เลือก
สร้างห้องเอาจากสร้างห้องก็แล้วกันนะครับ เปิดไลน์ขึ้นมายังครับ สร้างห้องก่อนเลย คลิกที่บวกนะครับไม่มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
หมายถึงสร้างห้องใหม่อะคะ
เห็นครับเห็นครับ
มันจะมี 2กรณีครับคือถ้าอาจารย์มีห้องอยู่แล้วแล้วก็มีเขาเรียกอะไรไลน์ Notify ที่อยากแจ้งคืออยากมีแบบสร้างห้องใหม่กับ ใช้ห้องเก่าก็ได้นะครับแล้วแต่ มี2วิธี นะครับ แต่ผมจะทำให้เป็นห้องใหม่เลยจะได้เห็นชัดเจนนะครับ สร้างไม่ยากนะครับ ก็ไปที่บวกนะครับไปที่บวก แล้วก็ สร้างกลุ่มนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ
เห็นครับเห็น
หน้าจอผม
ชัดเลย
เห็นค่ะ
ชัดเจนครับชัดเจน
ไม่ ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมงงจอตัวเอง
ดีแล้วดีแล้วถามเป็นระยะถูกแล้ว
ชัดเจนมากครับ
โอเคครับ ตอบสักหน่อย ก็ สร้างชื่อกลุ่มที่ต้องการนะครับ ทดลอง แจ้งเตือนเนี่ยครับ หลายคนน่าจะสร้างเป็นอยู่แล้วนะครับเลือกรูปมาหรือจะใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ ทดลองแจ้งเตือนอะไรเงี้ยนะครับ ได้แล้ว ทีนี้ จุดหนึ่งที่เรามักจะลืมนะครับหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยก็คือ ไม่ได้เพิ่ม Line Notify เข้าไปมันจะแจ้งประมาณ400หรืออะไรเงี้ยทำไมถึงไม่เด้งหรือไม่เตือนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เร็วขึ้นเราก็เพิ่มสมาชิกไปเลยนะครับ ไม่เคยเชิญสมาชิกเข้าห้อง
เชิญเชิญเชิญสามจุดนั่นแหละนั่นแหละเชิญตรงนั้นแหละ
เชิญนะครับ หลายคนเชิญไปแล้ว แล้วก็เหมือนเชิญเพื่อนนะครับ Line Notify ธรรมดานะครับ บอกด้วยนะครับ ตื่นเต้นนิดนึง
เดี๋ยวเสริมนิดหนึ่งเดี๋ยวเสริมนิดหนึ่งนะตรงนี้นะครับ ถ้าคนยังไม่เคยทำเลยนะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้มันจะมีบางคนนะครับ ก็มากดเพิ่มเพื่อนเป็นเพิ่มเพื่อนอะไรคนบวกคนเนี่ยที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเชิญเพื่อนต่างกันนะครับ เพิ่มเพื่อนกับเชิญเพื่อนนะครับเชิญอาจารย์ต่อครับ ต้องเป็นเชิญต้องเป็นเชิญเพื่อนไม่ใช่เพิ่มนะครับ
เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อน เลือกเชิญนะครับ แล้วก็ Line Notify นะครับ ไม่ทันแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็น ไม่ชิน ขึ้นมานะครับ เห็นแล้วใช่ไหมเลือกนะครับ เลือกแล้วก็เพิ่มลงไปนะครับ จะต้องมีแจ้งที่ห้องนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วตัวไว้สำหรับแจ้งนะครับ ทันไหมครับผม ถ้าใครไม่ทันก็แจ้งมาเลยนะครับ ไม่งั้นผมจะพรูดเลย
ทันค่ะ
โอเคนะฮะ ตอบด้วย ทีนี้เราก็จะมาสร้างโทเค็นนะครับ คือห้องนี้ก็จะเหมือนมีเลขประจำตัวของห้องตัวเองนะครับต้องสลับหน้าจอใช่ไหม
แสดงว่าใช้สองเครื่องใช่ไหม
โอ้สองเครื่องสามหน้าจอสี่หน้าจออยู่เนี่ย
ต่อเครื่องหนึ่ง เออมี
ไม่มันตอนนี้หน้าจอจะอยู่ที่ไลน์
โอเคถูกต้องครับ
แต่ตอนนี้ผมงงกับตัวเองอยู่
อาจารย์
อาจารย์ครับผมมีคำถามครับ
ครับผม
Line Notify ครับปกติตอนเนี้ยผมมี Line Notify อยู่แล้ว แล้วคราวเนี้ยกรณีที่เราเพิ่มแล้ว Line Notify ผมที่มีเนี่ยมันก็แจ้งเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็คือแจ้งกับเป็นแจ้งส่วนตัวกับผมอยู่ แต่ว่ามันก็มีแจ้งอันอื่นอยู่ แต่ถ้าเราจะเพิ่ม Line Notify เข้าไปในห้องอีกเนี่ยมันจะเอาข้อมูลที่แจ้งผมทุกๆวันเนี่ยไปแจ้งในกลุ่มด้วยไหมครับ
ยังไม่เคยลอง ผมเคยเพิ่มแต่แบบเป็นกลุ่ม แต่แบบ1 ต่อ 1ไม่เคยลองนะครับ ก็ลองดูก็แล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้ทดสอบ
หนึ่งหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
หรือว่าหนึ่งกรุ๊ปนะครับ
แต่ไม่ยากหรอกทดสอบ อาจารย์พิวัฒน์ครับ ไม่รู้หน้าจอผมมันรวนไปทางไหนเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นตัวควบคุม ตัวควบคุมซูมออกมาแล้วก่อน ยากเนี่ยนี่ โอเค ทีนี้นะครับ ทำไมเวลาสลับหน้าจอมัน แปลกๆดูหน้าจอนะครับทีนี้เราจะมาเพิ่มในส่วนของ โทเค็นนะครับ Line Notify นะครับ search ค้นหาก่อนเลยนะครับ Line Notify จำขั้นตอนไม่ได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ Line Notify ค้นหาแล้วก็เข้าระบบนะครับ รู้สึกเหมือนอาจารย์อภิวัฒน์จะสอนไว้ใช่ไหมครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะสร้างเลขของห้องนี้ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ แล้วก็ไปหน้าของฉันนะครับ ก็จะเคยเห็นที่เราเคยสร้างไว้เต็มไปหมดนะครับ เลื่อนลงมา ทีนี้เราจะออกโทเค็นใหม่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งสร้างห้องแต่ถ้าอันไหนที่เราเคยสร้างไว้แล้วแล้วก็จำได้ มันจะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะออกโทเค็นใหม่นะครับ เลือกออกโทเค็น นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเคยเตือนหลายคนเวลาเขียนหัวข้อหรือคำเนี่ยเอาสั้นๆนะครับไม่ต้องอะไรมากอาจจะเป็นสัญลักษณ์ NGN หรือว่าแจ้งเตือนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอย่างผมก็มักจะใช้คำว่าแจ้งเตือนนะครับ หรือท่านอาจจะเอาเป็นชื่อของโรงเรียนตัวย่ออะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ เป็นหัวข้อนะมันจะขึ้นมา ทีนี้ เลือกห้องที่ท่านสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ